สวัสดีครับท่านสมาชิกวันนี้วันที่ ขอโทษไม่ใช่ยี่ วันนี้วันที่7 มีนา 2560ครับก็ ขั้นตอนของการเพาะลูกนกช่วงนี้ก็อยู่ช่วง เลือกใส่ห่วงขาพิเศษ ห่วงขาธรรมดา ครับ ช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงการพิจารณาดูลูกนกครับ ก็ดูลูกนกที่ว่า พ่อแม่ป้อนอาหารเป็นไงดีไหมเต็มกระเพาะดีไหม แล้วก็ ลูกนกมีอาการที่อยากจะกินไหม ขออาหารพ่อแม่มัน ยื่นคอยื่นอะไรไป แย่งอาหารที่ปากพ่อแม่มันครับ ก็ใส่ไปแล้วห่วง ควบ 3-4 ครับ อันนี้เป็นลูกที่สองแม่ฟ้าหลวงไข่ใบสอง เราก็ไม่รู้จะเก่งหรือไม่เก่งแต่ก็ใช้อาศัย พิจารณาภายนอกไปก่อน เรื่องสุขภาพนกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ที่เขาเรียกสะดือ ไม่มีอะไรถ้านกสมบูรณ์สะดือตรงนี้เวลามันออกมามันจะแห้งหลุดไปเลย แต่ถ้าตัวที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยสะดือมันจะมีไส้ จะไม่ขาดจากตัวจะเป็นสั้นๆแห้งๆอย่างนั้นยาวมา ไม่ดีแล้วลูกนกนี้ดูว่านี่กล้ามเนื้อออกตั้งแต่เด็กแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับก็โอเคเราดูตรงนี้ นกต้องมีกล้ามเนื้อทางไกล ถ้าไม่มีกล้ามเนื้อนี่ลำบาก ครับ เดี๋ยวให้ดูคู่ไข่มัน ตรงนี้เป็นคู่ไข่ สังเกตว่านกตัวนี้มันจะ ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อสักครู่นี้เพราะว่า มันออกห่างกัน เป็นเพราะว่าแม่มัน พ่อแม่มันรีบกกเกินไป พอออกมามันก็กกเลยมันก็เลยมีปัญหา นกตัวไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ 100% เพราะตัวใหญ่ ตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความสมบูรณ์ แต่เป็นตัวผู้เราดูอย่างนี้ว่าชัด การใส่ห่วง พวก นักแข่งที่เขาหวังเงินเนี่ยเขาจะใส่ตัวเมีย นะครับ ไม่ว่าเซียนเขตไหนก็แล้วแต่ ก็เลย ถือเป็นแบบอย่างพวกเซียนเข้ามา ก็ใส่ตีนเปล่าไป นะครับ ไม่เป็นไรหรอกนกที่นี่ตีนเปล่าหรือห่วงมีความสำคัญทุกตัว ต้องการผลงาน อันดับหนึ่งเรื่องเงินเรื่องรอง ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือนี่ครับ ถั่วลิสงที่เราเอาขึ้นไปตากให้แห้งนะครับให้เปลือกแดงๆเลยยิ่งร่อนก็ยิ่งดีไม่เป็นไร ตัวนี้เป็นตัวเสริมลูกนก เวลาป้อนลูกเนี่ยเราก็เอามาตามให้แตกๆ ให้กินเสริมไม่ได้ให้กินเป็นหลัก เพิ่มความสมบูรณ์ให้ลูกนก เป็นการเสริมเฉยๆนะ อย่าให้กินทุกวันเยอะเอ้ยไม่ใช่อย่าให้กินเยอะนะ เดี๋ยวเราจะใส่ถาด แล้วก็สอดให้กินให้พ่อแม่มันกินเสริมเข้าไปนิดหน่อย พวกนี้ลูกนกจะไม่ทรุด กินถั่วลิสงอย่างเดียวไม่ดีหรอกนกรูปร่างจะเสีย ผิดขนาด ใส่ให้กินหลายกรงมันก็แลดูเยอะหน่อย แต่จริงๆแล้วไม่เยอะหรอกให้กินกรงละนิดๆหน่อยๆใช้เวลาจิกประมาณกรงละนาที ครับแตกมั่งไม่แตกมั่งก็ไม่ต้องไปซีเรียส ตามให้มันแตกหน่อยจะดีกว่านกมันจะกินดีกว่า แล้วมันกินไม่เยอะกินเป็นเม็ดมันเม็ดใหญ่ไป เนี่ยเราได้ถั่วลิสงที่แตกแล้วเนี่ย เราก็เป่าเอาเปลือกออกแค่นั้นเองง่ายๆไม่มีอะไรมาก แตกบ้างไม่แตกมั่ง พ่อแม่นกก็จะสมบูรณ์ ลูกนกก็สมบูรณ์ รีบลงมากินเลยเห็นไหม สำคัญอย่าให้มากนะครับขอเตือนอย่าให้ถั่วลิสงมาก พอละ ไล่ไปตามกรง โอเคนะครับ ของดีมีประโยชน์เลยมาเล่าสู่กันฟัง อย่าให้กินมากกินมากนกรูปร่างเสีย เสียแบบเจ้าของกรงเนี่ยเห็นไหม กินถั่วมาก